หนึ่งใน ยี่สิบแปด ขุนพลช้างศึกที่เก็บตัวณเกรวเล่เขาใหญ่ นอกจากเน็ตแฮมศิวพงษ์เจริญศิลป์ที่ไม่เคยผ่านการติดทีมชาติสักครั้งในชีวิต ยังมีชื่อของ นัสตพล มาลาพันธ์ แนวรับวัย ยี่สิบสอง ปี จากสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ได้มาอยู่ในข่ายของซิโก้เป็นครั้งแรก กองหลังภูมิลำเนาชัยภูมิยอมรับว่าตกใจและแทบไม่เชื่อหูตัวเองหลังจากทราบว่ามีชื่อเก็บตัวทีมชาติ
ก็เป็นเจ้าหน้าที่ของ ชลบุรีครับก็เขาแบบบอกว่าแบบให้มารายงานตัวทีมชาติอะไรเงี้ยครับ ตกใจ <laughs> ก็ยังไม่ ก็รู้สึกตอนแรกก็ยังไม่ไม่ค่อยเชื่อครับแต่ว่าพอพี่เขาก็บอกให้รายงานตัวแล้วก็ แอบดีใจครับแอบดีใจก็โทรไปบอกทางบ้านอะไรเงี้ยครับ
กำลังใจจากใครที่ไหนก็ไม่สำคัญเท่ากับครอบครัวที่คอยเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวของเจ้าเอี้ยงเสมอ
ทางบ้านก็บอกว่า โอ้เขาก็ไม่ค่อยเชื่อก็แบบก็บอกดีใจครับดีใจด้วยก็แบบทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีสุดก็แบบครอบครัวเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมครับ
จากครอบครัวมาเก็บตัวฝึกซ้อมได้อาทิตย์กว่าๆในแคมป์ทีมชาติแนวรับจากฉลามชลก็อุ่นใจเมื่อมาเจอความสัมพันธ์แบบพี่น้องในแคมป์ช้างศึก
สัมผัสก็แบบอบอุ่นครับทีมชาติแบบเป็นครอบครัวเดียวกันครับพี่โก้ก็แบบ ให้แบบพี่ๆน้องๆคุยกันทักทายให้คำปรึกษาอะไรได้ได้ครับแต่การซ้อมมันก็ต้องปรับนิดหน่อยครับครับ
ติดทีมชาติครั้งแรกใครจะไม่กดดัน เอียงก็เป็นหนึ่งในนั้น โดยเฮดโค้ชทีมชาติไทยแนะนำให้ดูแนวทางของธนบูรณ์เกษารัตน์เป็นแบบอย่าง
ก็แรกๆก็กดดันนะครับแต่พอมาอยู่ก็แบบ รู้ว่าทุกคนก็แบบทำหน้าที่ของตัวเองครับก็ไม่ได้กดดันอะไรแล้วครับทำให้เต็มที่ครับก็แบบพี่โก้ก็บอกว่าต้องแบบ ต้องให้ดีกว่าแบบเหมือนธนบูรณ์อะไรเงี้ยครับก็แบบว่าเป็นแบบแนวทางให้เราแบบว่า มองแบบเพื่อนร่วมทีมอะไรเงี้ยครับ
แม้ว่าตอนนี้ชัวร์ว่านฤบดินทร์ วิรวัฒโนดมผู้เล่นตำแหน่งแบ็คขวามีอาการบาดเจ็บทำให้หลุดโผ ยี่สิบสาม คนสุดท้าย แต่เจ้าเอี้ยงก็ยังไม่คาดหวังอะไรทั้งนั้น นอกจากมุ่งมั่นกับการซ้อมต่อไป
ตอนนี้ยังไม่ไม่คาดหวังอะไรครับสำหรับผมเพราะว่าผมก็ต้องทำหน้าที่การซ้อมให้พี่โก้เห็นว่า ผมก็แบบสามารถเล่นได้อะไรเงี้ยครับ
สถานการณ์ของทีมชาติไทยตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือกำลังใจจากแฟนฟุตบอล กองหลังหน้าใหม่ในแคมป์ทีมชาติขอยืนยันว่าจะขอทำหน้าที่ให้ดีที่สุดกับภารกิจที่ยิ่งใหญ่ครั้งนี้
ก็อยากขอบคุณครับที่แบบคอยติดตามคอยเชียร์คอยให้กำลังใจผมแล้วก็ ให้กำลังใจทีมชาติต่อไปด้วยครับก็ของผมแล้วก็เพื่อนๆในทีมก็จะทำให้ดีที่สุดครับ